นักท่องเที่ยวต่างๆค่ะ เข้ามาจะชมเป็นจำนวนมากนะคะ ทางไอคอนสยามได้จัดเตรียมอะไรไว้รองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาร่วมงานในครั้งนี้บ้างคะ
เอา short version หรือ long
ได้เลยค่ะ
<laughs> คือต้องเรียนอย่างนี้ครับก็ อย่างที่เรียนไปครับว่าเราเป็น global destination อย่างเต็มตัวนะครับไอคอนสยามเองเนี่ยเราสร้างเราเรียกว่า community space นะครับให้กับกลุ่ม หลากหลาย generation นะครับไม่ว่าจะเป็น generation Z หรือว่าขึ้นไปถึง baby boom หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเราจัดสรรพื้นที่เพื่อให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายแล้วก็เพื่อให้ทุกๆ community ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยได้ enjoy กับไอคอนสยามนะครับเรามีองค์ประกอบของไอคอนสยามมากมายผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะได้เดินไอคอนสยามมาไม่มากก็น้อยนะครับเรามีสุขสยามนะครับซึ่งอยู่ชั้น G เองนะครับซึ่งก็เป็นส่วนที่สามารถที่จะ enjoy 77 จังหวัดนะครับการเดินทางการรับประทานอาหารใน 77 จังหวัดเนี่ยก็มาอยู่ที่สุขสยามนะครับเรามีไอคอนคราฟต์นะครับซึ่งเป็นเรื่องของ OTOP นะครับซึ่งสามารถที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่จะมา หาซื้อของนะครับเรามีสยามทากาชิมายะนะครับซึ่งเป็น partner จากญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็มีการบริการสินค้าญี่ปุ่นหรือกับคนไทยเนี่ยมากมายนะครับและแน่นอนฮะเรามี attraction มากมายนะครับยกตัวอย่างตรง River Park นะครับซึ่งจะเป็นสถานที่จัดเวทีของงานนี้นะครับก็จะมี Iconic Multimedia Water Feature นะครับซึ่งเราได้รางวัลจากต่างประเทศมานะครับก็สามารถที่จะเข้าไปชมนะครับความสวยงามแล้วก็เพลงที่เพราะเช่นเดียวกันนะครับในค่ำคืนทุกค่ำคืนที่เรามีโชว์นะครับรวมถึงวันที่จะมีงาน Iconic Japan Thai Japan Music Fest เช่นเดียวกันนะฮะสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ตัวไอคอนสยามเองก็ในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านนะครับก็พร้อมนะครับที่จะต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวรวมถึงคนไทยนะครับที่จะเข้ามาร่วมงานในช่วงวันที่ 22-24 ที่จะถึงนี้ด้วยครับ
はい、先ほどですね、今回のイベントは、イベント期間中にですね、たくさんの旅行者の方々もアイコンサイアムに訪れると思いますというご質問がございました。その答えがですね、こちらのアイコンサイアムはですね、まず G フロアにですね、77のこのタイのですね、すべての県の名産品がある、そういったフロアがございます。またですね、サイアム高島屋にはですね、OTOP といいまして、タイの政府がですね、地方をちょっとその地方と協力しながら、新しいその名産物をちょっと皆様に販売する、そういったこともなさっておりますので、旅行者の方々に対してこのアイコンサイアムはすごくいいところだと思います。そういった感じでございます。はい。
ขอขอบคุณคุณสุพจน์มากๆนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบพระคุณผู้บริหารทั้ง 3 ท่านด้วยนะคะ กับคุณยุพเรศเอกธุระประพันธ์ประธานบริหารบริษัท GU Creative จำกัด พร้อมด้วยคุณสุพจน์ชัยวัฒน์ศิริกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทไอคอนสยามจำกัด และคุณโทโมมิโคบายาชิ รองประธานบริหารบริษัท GU Creative จำกัดค่ะ